สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้วันอังคารนี้ครับผมกลับมาเพิ่งขับรถจากบ้านที่สมุทรปราการกลับมาที่หอนะครับที่มหิดลสระาาผมนะครับ oh. โอ้โหแล้วเกนชินอัพทันทีครับผม Song of the w e l k i n Moon Teaser ผมเอาเมาส์สครผ่านไปนิดหน่อยนะครับมันเลยเค้นสีแดง แล้วผมเห็นไปนิดเดียวแล้วก็โอ้โหไอ้นี่มันพีคหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเรีแอคชั่นแล้วก็แน่นอนฮะมาอันไลซิสถ้าผมทำได้นะครับผมมาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมแต่คือน่าจะเป็นเทเซอร์สำหรับ Not Cry ใช่ไหมไม่หรือใช่ Song of the w e l k i n Moon นะก็คืออีเวน์ n o t c r y ทั้งหมดที่เคยมีมานะฮะมาฮะ story of oh. the moon that tale begins long long ago who what is that Walker? then waka ba Mister. we met him already right in the trailer pack project pack we on Damn the characters, <coughs> the cream workshop. workshop. The moon's a long way off. We might go hungry, but at least we have plenty of time. Huh? Huh? Hey, kid, that headpiece of yours is pretty unique. Wait, who designed it? Could you hook me up? Is that Nanbawa ผมจำชื่อไม่ได้ฮะเร่มันจะเร็วไปเปล่าเพิ่งได้ล่างมาในเควสมอนซแล้วปุ๊บมาในดัพาเนี่ยไม่แน่ไม่แน่โยดอาร์ตวิลพาวเวอร์ฟลูดฟรีลี่อมมงคเคนทลสบีอิ้งไม่มความเป็นความตาย The primordial being that once ruled this planet. Made three moons rise from the earth. Hell yeah, the moon sister. Don't even look at Dong Dion. They'll tape heat on Ronjan, don't get a little high without doing it. was not until the funerary year that the primordial voice once again cried out in the light keeper. What's that? They got the fat wheel. Sandro, again, a laughably futile rebellion. Oh, pale, white Frost Moon, moon. I, your loyal emissary, High Life, beseech oh. you to cast down your gaze from the celestial dome above. May your gentle tears pierce the frigid night and grant us. The and forgotten your and d g u i i เฮ้ยดวงจันทร์ของโลกเลยนี่ว่าเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วหมายความว่าอะไรครับเกนชินนี่ดวงจันทร์เดียวกับของโลกเรานะฮะชื่อทางวิทยาศาสตร์คือลูน่านะฮะโลกเราชื่อวิทยาศาสตร์คือเทราเทราและลูน่าฮะแสดงว่าที่นี่จ,จะเป็นโลกเราก็ได หรือไม่ก็เขาขี้เกียจเอาดวงจันทร์โลกมาใส่ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพูดาดโอ้ my god oh my god i love her i love her already u อ k เราไม่ได้ไวฟูสีเขียวมานานแล้ว,ลวเนี่ยล่าสุดน่าจะเชียน,ยนหยุ่นนะผมจำไม่ผิดและนั่นคือ <the> ชี Did you? Huh. Finished already, huh? No, it's just a greater storyteller than myself has come. Greater storyteller? Are you, Oh my god! An ancient shadow brandishes its hunting claws. Taking a gem. aim at the stars. <laughs> You're right. I came here for the moon. Damn, Waka. กับอีดาบนั่นผมจำยีดาบไม่ได้ทุกคนที่นี่คือมาเพื่อโดนใจก,กับหมดนะฮะเดียว

ขอรับวินาไมค์กูดไมค์กูดลืมตาใหม่นะบนี่ไม่น่าใช่ดอกอินเทวัตนะฮะดูมาแล้วไม่น่าใช่เนีจะดอกสำหรับที่นี่โดยเฉพาะว่าเนี่ยมี รูปดวงจันทร์เสี้ยวดวงจันทร์บนดอกเลย s <S ว้าวเทพตกสวรรค์ของเราโอ้ oh, ใครอะจะเป็นคนที่พาเราไปบ้างที่ไหนเนี่ยมีเหมืองท่าด้วยอลิสวิสอลิสอลิสสวิลอั shall we begin ด You're not gonna reveal oh shit the hat is cool. Wal him up There's no rush and I'd like to catch up with an old friend first. It's not just bigley oh my God Phenomenal do De up Hiro vision Na Wow And you young man What the fuck you doing here bro? let's part ways here <laughs> okay Mr I have worldwide score of my own to settle fine <laughs> wow as more day looking ass here wow So yawn. เย็บว้าค่าดูดีส่วนตัวผมชอบด mm ีไซน์ทุกคนเลยนะอาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยมี expectation อยู่แล้วมีแค่มีแค่ของอลิสะที่ผม expect ไว้ใช่ไหมตอนแรกไหมจากภาพกัหนหึ่งว่าจะเป็นแค่ครีร่างใหญ่แบบเดอะเฮอตาหรือเดอะค e ี a, แต่นิ่ก็ไม่ค่อยนะฮะไม่ค่อยนะฮะผมชอบหมวกอะหมวกคือแบบหมวกที่ไม่ใช่หมวกคือแบบเป็นหมวกที่แย่มากแล้วหมวกบังอะไรไม่ได้เลยแต่ หมวกเว้นนครับใครเขาสนใจฮะ it's i it s cool man it's cool อืมแล้วก็โคลัมบีน่าดีไซน์เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่าชุดไม่เปลี่ยนได้ปะอ๋อชุดเปลี่ยนหน่อยไม่ได้ใส่ชุดฟาทุยแล้วเป็นชุดอะไรไม่รู้ชุดนางฟ้าหรือเปล่าที่ผมสนใจคือดวงจันทร์เนี่ยเหมือนโลกเราเป๊ะเลยฮะแล้วลูน่าเนี่ยภาพ เหมือนฝั่งโดจันที่หานเข้าโลกอะ่ะที่มีกระต่ายมีอะไรแล้วแต่คนคิดนะนี่ก็ใครไม่รู้นะ่าสนใจเหมือนกันฮะสตอรี่เทเลอร์ถ้าเกิดจะให้ฟังจากเทเลอร์นะที่บูดนะแต่ว่าไม่เครับเทเลอร์คือคำพูดเชื่อถือไม่ได้นะครับเทเลอร์ Taylor เพราะเขาชอบเอามาปฏิป,ปะต่อกันแบบไม่มีเรื่องโอ้แต่และตัวผมชอบหมดเลยว่ะวาก้าแล้วก็ ยิงสีเขียวคนนี้ใครไม่รู้น่าสนใจเหมือนกันมาจากทูเมรุหรือเปล่าแล้วก็ฟอร์มมูนไซยอนนะคนนี้เราเห็นแล้วในท้ายไลฟ์แซนดโดรนก็มานะฮะแล้วก็พี่แกไอพี่ถือตะเกียงนั่นใครไม่รู้เหมือนกันน่าจะมาจากเด e ะไลท์ค e e เปอมีคนเดียวอ่ะไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ เหมือนที่โชว์นี่ก็เห็นคนเดียวหมดยกเว้นในแก๊งแรกเนี่ยแล้วก็มังกรเราชื่ออะไรนะผมจำไม่ใช่ดาวไม่ใช่ดาวารินสิผมจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้มังกรเนี่ยนายอาทิตย์ได้ล่างมนุษย์เนี่ยนะครับตอนตอนเควสมอนสเตอร์ใหม่นะฮะไม่รู้มาแล้วหรอไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าจะเหมือนมากนะครับผมสีเดียวกันเขาสีเดียวกัน แต่มันจะเร็วไปเปล่าเพาน้องมาเดบิวต์แล้วหรอสวยงามฮะแล้วก็ตัวละครแถวแรกสำหรับเด็กคาคาเคเวิร์กช็อปนีฮะสุดยอดสุดยอดพีคมากผมรอไม่ได้แล้วแล้วน็อตไครเนี่ยสำหรับผมนี่จะเป็นแพทแรกที่พีคของเกนชินเลยนะใช่ปะ่ะมันคือแบบคือมันเป็นแพทแรกที่มันไม่รู้สึกฟิลเลอร์สำหรับผมนะ แน่นอนเเนสเซไม่ฟิลเลอร์แน่นอนแต่คือมันเป็นแพทแรกที่จะไม่ฟิลเลอร์แล้วไงคือก่อนดากเนี้ยในานัทลานฟอนเทนอินนาโซมาลีอยู่อะมอนสแตทคือมันเป็นฟิลเลอร์หมดแหละในความรู้สึกผมใช่ไหมแล้วก็มีอีควสหลักที่พีคจริงๆอ่ะคือควสเดนสลีฟใช่ป่ะของแต่ละปีแค่นั้นแหละที่แบบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักอ่ะก็คือเนื้อเรื่องหลักก็คือนะไรฮะคารเลียแฟดเราอับเบสเซเลสเทีย แล้วก็โลกใบนี้นั่นก็คือเควสหลักของเก s ชินใช่ไหมแล้วทั้งหมดคือมาแค่ในรูปแบบของเควส d เดนส l ลีฟก่อนหน้านี้แล้วณปัจจุบันเนี่ยน็อตไครดูเหมือนจะเป็นหลักเต็มเลยนะฮะถึงแม้อ่จะจะฟิลเลอร์นิดหน่อยนะเพราะมันเป็นอีกลีเซียนหนึ่งแต่สุดท,ท้ายท้ายที่สุดแล้วคือเควส t หลักแล้วจะขึ้นตรงกับนะฮะเนื้อเรื่องหลักของเกม คือนหนึ่งในดวงจันทร์นะฮะที่น่าจะตกที่นี่ไม่รู้ครับเดี๋ยวปความจริงแปลว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะแบบเทรลเลอร์นี้สุดยอดฮนะก็แค่เทรลเลอร์ชว์ตัวละครน,นะฮะผมชอบมากโอเคครับผมแล้วไม่แน่เฉดอาจจะมาด้วยก็ได้ครับน่าจะมาแน่นอนแหละใครเขาทีสขนาดนี้แล้วในนัดรานหวังว่าจะมามากกว่านัดลานนะั้นที่แบบมาโชว์แค่บนท้องฟ้านิดๆนะฮะโอเคครับผมคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ ถ้่คณชอบคลิปนี้ก่อนไลค์ i b e นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะผมเดี๋ยวผมขอจากลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปผมมันยาวเกินแล้วผมจะอับช้ามากโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย